ลูกครูมาแล้วอ๋อครูยังไม่มา เดี๋ยวครูมาก็จะต้องไปซ้อมรำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่า ใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นยังไม่มีเว็บแทงสมัครเว็บพารวยที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ เพราะเลขธูปออกแล้วอ่ะ พอหลังจากเลขธูปออกเจ้ามือรออั้นทันทีคุณต้องแทงกับเว็บเท่านั้นค่ะและคุณต้องใช้ความไวต้องเติมเครดิตไว้รอค่ะ ต้องเติมเครดิตไว้รอค่ะ บอกเลย คุณจะต้องใช้ skill การเติมเครดิตไว้รอ ใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นจิ้มที่ปักหมุดเลยค่ะเว็บพารวยสีแดงนะคะจิ้มแล้วเติมเครดิตไว้รอเลยค่ะ จิ้มแล้วเติมเครดิตไว้รอคืนนี้เตรียมตัวพร้อมรับทรัพย์ได้ พรุ่งนี้หนึ่งจะพาทุกคนรวย ตื่นมาก่อน 31,500 คนดูใครไม่มีเว็บเล่นจิ้มเว็บพารวยเลยค่ะรอเลยลูกค้า รอเลย เพราะ ถ้าคุณแทงกับเจ้ามือหนึ่งมีความเสี่ยง2อย่าง1ไม่รับ2ไม่จ่าย มี2อย่างค่ะน่ากลัวด้วย1ไม่รับ2ไม่จ่าย น่ากลัวและอันตรายมากเพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ คิดว่าแบบฉันอยากถูกและได้ตังค์อะ ต้องแทงกับเว็บค่ะเพราะว่ามันกดถอนได้อะไรได้นะคะอย่างเว็บพารวยถ้าติดปัญหาตรงไหนสามารถถามแอดมินในกลุ่มได้เลย เว็บพารวยติดปัญหาตรงไหนถามแอดมินในกลุ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวหนึ่งช่วยตามเพราะว่าเว็บนี้เป็นเว็บที่หนึ่งเล่นอยู่เป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นที่หนึ่งแทงเลยค่ะคือเว็บพารวย เว็บพารวยสีแดงนะคะ ใครยังไม่มีเว็บเล่นจิ้มที่ปักหมุดสมัครได้เลยค่ะสมัครง่ายสมัครไปแล้วจะอยู่ในไลน์ของเราเลยค่ะจะอยู่ในไลน์ของเราเลยเล่นง่ายมากค่ะ เล่นง่ายมากเป็นแบบเป็นเพื่อนในไลน์เราแบบเป็นเพื่อนในไลน์เราแบบเนี้ย จะ ฝากเงินก็กดฝาก เดี๋ยวก็จะมีเลขบัญชีเด้งขึ้นมานะคะ จิ้มไปฝากเงินจิ้มถอน จิ้มเช็คยอด AF ชวนเพื่อนเข้ากลุ่มกดเข้าเล่นนี่ ฝากเงินนะคะ ก็ก๊อปเลขบัญชีออกมา ก๊อปเลขบัญชีออกมา ง่ายมาก สวัสดี 32,400 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะบอกให้รู้ไว้เลยค่ะว่าคืนนี้1จุดธูปค่ะ วันนี้1จุดธูปแต่สถานที่ที่1ไหว้ปู่ หนึ่งจะไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าในขณะที่1จุดธูปเพราะฉะนั้นนะคะมันจะมีคนประเภทหนึ่งนะคะที่ บอกว่า1จุดธูปเดี๋ยวจะมาดูธูปหนึ่งบอกเลยนะคะว่าหนึ่งไม่ให้เข้าค่ะหนึ่งไม่ให้เข้าตรงนั้นค่ะ ถ้าคุณจะจุดคุณจุดหลังจากที่หนึ่งจุดหรือจุดก่อนที่หนึ่งจะจุดค่ะเพราะหลังจากนั้นลูกน้องหนึ่งจะไปยืนกันเอาไว้นะคะเพราะไม่ให้คนนอกเข้านะคะหนึ่งจุดแล้วคือเวลาที่หนึ่งจุดหนึ่งจะต้องมีการจุดมีการขอพรของหนึ่งนะคะซึ่งหนึ่งไม่ให้คนนอกเข้ามาดูมาเห็นนะคะ มันเป็นพิธีกรรมของหนึ่งอะแต่ถ้าคุณอยากได้แนวทางจากปู่คุณไปจุดขอปู่ได้เลยไปก่อนได้เลยนะคะไปก่อนได้เลยหรือจะไปหลังจากที่หนึ่งไปก็ได้แต่ว่าถ้าจะคิดจะไปพร้อมกันและไปนั่งรอดูเลขของหนึ่ง หนึ่งไม่อนุญาตให้ดูนะคะคุณต้องรอดูหน้าไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ พอหลังจากหนึ่งจุดเสร็จหนึ่งจะดีดธูปทิ้งทันทีค่ะนี่คือเคสของหนึ่งหนึ่งจุดเสร็จหนึ่งดีดธูปทิ้งเลย เช่นกันงวดที่แล้วหนึ่งก็ทำแบบนั้น 33,000 คนดูนะคะฟังนะคะหนึ่งพูดให้ฟังเลยนะคะว่าเลขธูปปู่ของจริงยังไม่ได้จุดจุดคืนวันนี้เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามยังไม่ได้รู้จักฟังไว้เลยนะอย่าไปฟังคนนอกอย่าไปฟังอะไรที่มันแบบเขาเอาออกมาแชร์เขาเอาออกมาโพสเขาเอาออกมาบอกบางคนอยู่ในกลุ่มก็เป็นกลุ่มปลอมค่ะ บางคนอยู่ในกลุ่มก็เป็นกลุ่มปลอมเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งบอกเลยว่า อันนี้คือกลุ่มจริง เป็นเพจจริงค่ะกลุ่มจริงของหนึ่งเนี่ย คือลูกค้าที่ CF ของเราได้เข้ากลุ่มเท่านั้น นะคะนอกนั้นคือของปลอม นะคะคนที่อยู่ในกลุ่มจริงแล้วคุณรอเลขในกลุ่มเพราะว่าในกลุ่มจะได้เลขก่อนหน้าไลฟ์สดนะคะจะได้เลขก่อนคนที่อยู่หน้าไลฟ์สดนะคะในกลุ่มจะได้สิทธิ์ในการซื้อก่อนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครยังไม่มีเว็บเล่น สมัครได้ค่ะเว็บที่หนึ่งปักหมุดอยู่เว็บพารวย สมัครได้เลยเว็บพารวยที่หนึ่งปักหมุดอยู่ สมัครแล้วเติมเครดิตไว้รอค่ะ พอสมัครเสร็จแล้วคุณเติมเครดิตเอาไว้รอเลยค่ะ สมัครเสร็จปุ๊บเติมเครดิตไว้รอเพราะอะไรเพราะว่าพอเวลาเติมเครดิตไว้เสร็จปั๊บอะพอหนึ่งปล่อยเลขคุณจิ้มแทงเลย รัวเลยค่ะจิ้มแทงเลย เพราะหนึ่งจะบอกว่าถ้าแทงอะเจ้ามือมีสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งคือเขาไม่รับเลยแบบที่สองคือเขาไม่จ่ายเลย หนึ่งไม่รับสองไม่จ่าย มีประเภทนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า สู้ๆ <laughs> สู้ๆนะคะจะต้องมีสตินิดนึงนะคะใครอยากได้บ้านดีๆแบบว่า เล่นแล้วจ่ายชัวร์อะไรเงี้ยหนึ่งจะหาให้นะคะ แต่ว่ามันต้องใช้การคัดนิดนึงนะคะในการที่จะเอาบ้านมาบอกว่าบ้านไหนที่เขาแบบจะรับรัฐบาลไทยเลขธูปปู่แล้วก็จ่ายจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่า หนึ่งจะใช้คำว่า มันมีอัตราความเสี่ยงสูงนะคะเพราะธูปปู่เราเข้ามาแบบหลายงวดติดกันมากแล้วงวดนี้เป็นงวดที่9ถ้าถามความมั่นใจหนึ่งก็มั่นใจว่ามาหนึ่งก็มั่นใจว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เพจเราได้กรีดกันอีก นะคะ หนึ่งก็มีความมั่นใจว่าวันเนี้ย งวดเนี้ยเพจเราได้กรีดกันอีก นี่คือความมั่นใจของหนึ่งนะ หนึ่งก็มั่นใจแบบนี้ แต่ สิ่งที่หนึ่งบอกอะค่ะ หนึ่งก็บอกเสมอเลยว่าหนึ่งให้แค่แนวทางนะคะ หนึ่งไม่สามารถที่จะอย่างรู้ได้ค่ะว่าเลขจะออกอะไร หนึ่งไม่ใช่ผู้ที่มีสัมผัสพิเศษหรือมีญาณพิเศษ ที่จะสามารถแบบนั่งทางในนั่งสมาธิแล้วสามารถถอดจิตรู้ได้ว่ากองสลากกำลังจะหมุนเลขอะไรในวันพรุ่งนี้ หนึ่งไม่สามารถรู้ได้แบบนั้นแต่หนึ่งแค่ให้แนวทางว่า อันนี้เป็นเลขที่หนึ่งชอบและหนึ่งก็ให้แล้วก็จุดขอพรปู่ท่านท่านเมตตาให้แบบนี้มา จะมาไม่มาหนึ่งไม่รู้แต่ปู่ให้มาเยอะมาก ให้มา8งวดแล้วเข้าสู่งวดที่9แล้ว นะคะสีเฮงสีหมานสีปังของเราคือสีเขียวค่ะ สีเฮงสีหมานสีปังของเราคือสีเขียวค่ะ